พระเจ้าทรงตอบรับเสียงกระซิบจากใจของสาวกที่แท้ พระเจ้าทรงพูดกับมนุษย์ทุกคน ไม่เลือกชั้น วรรณะ ลัทธิ หรือสีผิว มีคำกล่าวในภาษาเบงกาลี ที่ว่าถ้าใช้วิญญาณ เรียกหาพระเจ้าในฐานะพระโลกมาตาแล้ว พระองค์จะทรงอยู่เฉยไม่ได้ พระองค์ต้องทรงตอบ คำกล่าวนี้งดงามไม่ใช่หรือ เมื่อนึกถึงทุกสิ่งที่เกิดแก่ข้าพเจ้าในทุกวันนี้ และสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เล่าสู่ให้ท่านฟัง ท่านไม่ควรที่จะเคลือบแคลงสงสัยอีกแล้ว ว่าพระเจ้าจะไม่สนทนากับท่าน หากท่านพร่ำเรียกร้องด้วยความเพียรพยายาม อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ท่านอาจได้สัมผัสเหตุการณ์ดังนี้ พระเจ้าเคยตรัสกับโมเสส2 ต่อ 2 เหมือนมิตรสหายสนทนากัน อพยพ 3311